เฮ้ยพรุ่งนี้ดูคลิปพี่เคเยอะไหมเนี่ยต้องใส่ตลอดเลย ลงแล้ว ได้ assist ได้ assist ถือว่าได้ assist เฮ้ยพี่สุดยอดว่ะเฮ้ย เฮ้ยไม่ลงเฉย เนี่ยถ้าให้
โอ้ยยา เอ้ย ไอ้ยา โอ้ สวยจัด เฮ้ย ไอ้ยาสวย
โอเค